ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะอยู่กันมายาวๆเลยนะครับนะ ก็ โคตรถูกนะครับ วี ไอ พี สองร้อยสามสิบนะครับแพ็ค เอส เอ็ม อยู่หกร้อยยี่สิบนะแพ็ค L อยู่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ X เอ็กซ์ แอล อยู่ สองพันสี่ร้อย นะครับแพ็คใหญ่สุดอยู่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ แค่นี้นะครับถูกมากนะครับ มันมี Facebook นะครับแล้วก็เบอร์นะครับแล้วก็ add ไลน์ไปได้เลยนะครับนี่เลยครับ add ไลน์นี่เลยนะครับ ส่วนใครที่ ทำพวกนี้แล้วไม่เจอนะครับนะ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับไปกดดูได้นะครับไปผมจะถ้าใครยังไม่เจออีกเดี๋ยวผม ขึ้นให้ดูนะครับไป กดลิงก์ใต้เพจเข้ามาก็จะเป็น เพจนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่าเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทักพี่เขาไปได้เลยนะครับนะ ว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับราคาโคตรถูกไม่มีอีกแล้วนะครับนี่นะครับเพจพี่เขานะครับอ่า ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับอ่า จัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกไปเลยนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเคครับผมครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบนะครับ ไอ ไอเมทิโอนะครับที่ฝังอาวุธนะครับเพื่อนๆว่าไนคิมันใช้ได้ไหมครับ แต่ซุปโนมันใช้ได้นะซุปโนใช้ได้นะครับแต่ไนคินี่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ นะของนี้อย่างโหดนะครับ <laughs> ดูของนะครับ สามแดงนะครับสามแดงคู่ใจนะครับไม่แดงจะแรงได้ไงใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่สามแดงเลยนะครับ จัดมาเลยนะครับสามแดงนะครับ โอ้ แต่ถ้ายิ่งบวกก็ยิ่งแรงนะครับ บวกทุกๆบวกหนึ่งอ่ะมันจะ damage มันจะเพิ่มประมาณห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโคตรแรงเลยนะครับ แต่สามแดงก็พอแล้วครับสำหรับผมนะ <laughs> อันนี้ผมก็เอาของซุปโนมาใส่เอานะครับ ก็ใส่ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆมันเป็นเซตตีบอสนะ ก็ปกติทั่วไปนะครับเป็นเซตตีบอส โอเค ผมก็จะมาลองเมทิโอนะครับเนี่ยครับที่ฝังอยู่ในสมุดตัวนี้เลยนะครับอ่านี่เลยนะครับมันจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มันจะออกนะครับ แต่คุณสมบัติมันบอกว่า เดี๋ยวผมหาก่อนนี่นะครับ เอ้า อ๋อ แต่ก่อนมันจะเขียนบอก เอามาคนละอันเหรอครับเนี่ย โอ้โห ผมก็งงนะครับ แต่ก่อนมันเขียนบอกว่ามันต้องยืนประมาณห้าเมตรนะครับ มันถึงจะเห็นผลนะ หรือ หรือผมหลงอันหรือเปล่าเนี่ย เพื่อนๆก็เม้นบอกด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะเบอร์ๆนะครับ <laughs> นะ ก็ทำคลิปไปเรื่อยเปื่อยนะครับ รอ patch สองจุดศูนย์ มานะครับนะ ผมจัดเต็มแน่นอนนะครับ นินจานะครับ เย็ดเข้ <laughs> แต่ก่อนมันเขียนบอกว่ามีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เอ้ย มี มันจะเขียนบอกว่าไอเราต้องอยู่ยืนอยู่ไกลๆอะครับเพื่อนๆ มันถึงจะมีผลนะ แต่ปัจจุบันนี้น่าจะไม่ น่าจะ น่าจะมีผลทุกอาชีพนะครับ นะ ไป เราไปลุยกันเลยนะครับ โม้ไว้เยอะแล้วนะครับ ผมขอกด เอ ดี เค ก่อนนะครับ อยากลอง damage อยากลอง damage นี่ เอ้ย อีกนิดเดียวนะครับ ผมก็ได้ไปกดลองมาแล้ว ถ้าอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองอะไรเสร็จเดี๋ยวผมมาบอก status อะไรนะครับไนเคียผมทำไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ อี พี สี่ แล้วนะ มาไกลแล้วนะครับไนคีเรา มาถึง อี พี สี่ แล้วนะครับ ไปดูประมาณ อี พี สอง นะครับ ไกด์เต็มเลยนะครับไอ้นั้นอ่ะ อันนี้อาจจะมั่วหน่อยนะครับ <laughs> โอเค ไปลุยกันนะครับ บัฟ บัฟอีกอันหนึ่ง อ่ะ ลุย ตัวไหนละ โอ้โห ดู ดูมันออกครับ ดูมันออก เฮดเค เพื่อนดูครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ดีนะ มัน มันเพิ่ม damage ให้เราเยอะเลยนะครับ แล้วเราตัวใหญ่ด้วยนะครับ ดูครับ ดอกละหกหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆ เมทิโอดอกละหกหมื่น โอ้โห มอนอยู่แถวกับ มอนอยู่ใกล้ๆเรานี่สลบหมดอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ ขี้อย่างเถื่อนครับ พอแล้วครับ แค่นี้ก็มันแล้วนะครับ นะ สุดยอดประหลัดบอกเลยนะครับเพื่อนๆ ของก็เป็นทั่วไปนะครับ status ที่ผมอัพ ผมจะอัพ INT นำนะครับ เพราะว่าไนคีอ่ะคลาสสามมันจะเน้นลง INT นะครับ ก็อัพ อัพเป็น INT นำนะครับ แล้วก็ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ cri damage เราเกินร้อยนะครับ จากนั้นก็มาทำ เอ เอส พี ดี ให้มันได้ สี่ร้อยแปดสิบ อ่ะ ที่เหลือก็ลงเป็น strength นะครับ ประมาณนั้นนะครับ DEX ให้มันหน้าหลังให้มันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ รวมกันนะครับ ย้อนกลับไปดู อี พี สอง ได้เลยนะครับ อันนั้นคือเต็มมาก อันนี้คือ อันนี้คือมาคร่าวๆ มาทดสอบ Meteor เฉยๆนะครับเพื่อนๆ นะ ประมาณนั้นนะครับ รูน อันนี้คือรูน ใส่ตามมีตามเกิดนะครับ อันนี้คือใส่ตามมีตามเกิดเลยนะครับรูนอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ใส่ตามมีตามเกิดนะ นะครับ ก็เดินทางมาถึง อี พี สี่ แล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนรูนเก่าอ่ะ เพื่อนๆดู อี พี สอง ได้เลยนะครับนะโอ้อันนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพนะครับ นะก็ยังไม่ได้อัพเลยนะครับ ขออีกรอบนะครับกำลังมันเลย จัดอีกรอบเลยนะครับ คิอยู่หกแสนนะหก หกแสนสองอันนี้คืออยู่ในบ้านนะครับ ถ้าไปตีบอสก็น่าอยู่ประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะประมาณนั้นนะครับ ถ้าดาบบวกสิบนี่ผมว่ามีแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับโอ้โหดูมันออกครับเพื่อนๆสุดยอด มันออก ออกเยอะมากเลยนะครับ ประหลาดบอกเลยนะเนี่ย ดูสุดจัด หัวนะครับถ้าไม่มีก็ใส่เป็นม้าขาวได้นะครับหรือใครมีหมวกกระดิ่งก็ใส่เป็นหมวกกระดิ่งได้นะครับหรือหรือยูนิคอร์นก็ได้นะครับแต่มันจะเบากว่าม้าขาวนะเพราะว่า มันได้ damage ห้าเองนะครับม้าขาวมันบวกสิบแต่ม้าขาวมันจะตีได้แค่บอสนะครับอันนี้ไปได้ทั่วทีปเลยนะครับแล้วแถมวิ่งไวห้าด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ ถ้าไม่มีก็หน้ากากน้ำแข็งนะครับแต่ถ้าไม่มีอีกก็เป็นหน้ากาก เอ ที เค สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ซื้อในตลาดนะครับ หาหันมาใส่ได้นะครับ ปากนะครับก็ใส่เป็นปากกิจกรรมได้นะครับถ้าไม่มีปากเพนนะ หลัง หลังก็ใส่เป็นหลังไอ้ หลังไอ้ไอ้นี่ได้เอ้ยเดี๋ยวผมมาทดสอบดีกว่า หลังไอ้ ไอ้ ซากุระได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมลองดูหลังซากุระดูก่อนนะ อันไหนมันจะแรงเนี่ยอันเนี้ยมันบวก base level ใช่ไหม เลเวลผมเยอะด้วยครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลอง test อันนี้ก่อน ผมเดี๋ยวผมปิด Meteor ก่อนนะครับเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะหา <laughs> damage ไม่เจอนะ ปิดก่อน โอเค อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า อันไหนมันจะแรง อยู่หกแสนนะ buff ยังอยู่นะครับหกแสนสอง ดาวตกอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย หกแสนสอง หกแสนสองเก้า หกแสนสี่ถ้าติดไอสัตว์เลี้ยงอยู่หกแสนสี่นะครับ ติดสัตว์เลี้ยงเราอยู่หกแสนสี่ โอเคประมาณนั้นนะครับ หลังซากุระลองดูนะครับ บัฟ บัฟอีกหนึ่งที แล้วก็ตีครับ โอ้โห หายไปเยอะอยู่นะครับ อันนั้นหกแสนสี่นะครับ อันนี้ห้าแสนเจ็ด โอ้โห หายไปเยอะมากนะครับ <laughs> แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้หลังนี้ได้นะครับ นะ เดี๋ยวผมรอมันติดสัตว์เลี้ยงก่อน อ่ะ ติดแล้ว หกแสน หกแสนนะครับ ห่างกันประมาณสี่หมื่นนะ ห่างกัน สี่หมื่นเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ห่างกันแค่สี่หมื่นเองนะครับเพื่อนๆ น้อย น้อยเดียวนะครับ มีหลังอันอื่นไหม ถ้าเป็นหลังดาบอ่ะ เออ หลังดาบลองดูนะครับ ลองหมดอ่ะผมอ่ะ หลังกิจกรรมหลังดาบ นี่นะครับ เฮ้ย ถ้าหลังดาบแรงกว่านี้ผมจบเลยนะครับเนี่ย บัฟ บัฟอีกที โอเค อ๋อ เดี๋ยวหลังดาบเบากว่าไอ้ซากุระนะครับ หลังดาบเบากว่าซากุระนะ ซากุระหก หลังดาบได้แค่ห้าสิบแปด ปรากฏว่าเลิฟแรงแรงแรงที่สุดแล้วนะครับ เลิฟเรา โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะสมุดผมอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ นะ อันนี้คือ <laughs> โอเค ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะ แค่มาทดสอบ Meteor เฉยๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง สี่สิบ ท่านแล้วนะครับ เดินทางมาถึง สี่สิบ ท่านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับ นี่นะครับ รายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ หารายชื่อตามนี้เลยนะครับ คนอาจจะออนน้อยนะครับ เพราะว่ามันดึกนะครับ มาดึกมากนะครับ ประมาณตีสามตีสี่นะ ก็ยังออนนะครับ นี่นะครับ รายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านให้ครบ ครบทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ทักไลน์มานะครับ นะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ อ่า ทั้ง สี่สิบ ท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับ เจอกัน จุ๊บจุ๊บ